สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับรบกวนช่วยแนะนำตัวด้วยจ้า
ชื่อบีบีค่ะ นางสาวพัชราพรชูโชติค่ะ
น้องบีบีนะครับน้องบีบีวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
ใช่ วันนี้หนูมาแก้จมูกอะค่ะ
อ๋อจมูกมีปัญหาอะไรครับ
ก็ตรงที่โคนนะคะมันแข็งเกินไปแล้วก็จมูกเบี้ยว
อืมทำมานานหรือยังครับ
เบี้ยว หนูทำมาประมาณ4-5 ปีแล้วค่ะ
4-5 ปีเนาะอ๋อแล้วตรงนี้นี่คือแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำที่ Banana Clinic ครับ
ก็หนูมีพี่ทำที่นี่อยู่อะค่ะ แล้วก็สนใจชอบทรงที่พี่เขาทำแล้วหนูก็เลยถามว่าทำที่ไหนอะไรอย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ <laughs> เพราะ
อืมแล้วก่อนที่จะตัดสินใจมาทำที่ Banana Clinic นี่ดูมาหลายเพจไหมครับ
หลายเพจเป็น10กว่าเพจ
อืมแล้วเป็นไงทรงที่นี่ถูกใจที่สุดเลย
ก็ชอบทรงที่นี่ถูกใจที่อื่นไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ชอบทรงที่นี่แล้วก็พี่บอกว่าที่นี่หมอทำมือเบาอ่ะแกบอกไม่ฟกไม่เขียวไม่ช้ำหนูก็เลยแบบตัดสินใจเลือกที่นี่อ่ะ
อืม อืมแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้นี่มีกลัวไหมครับถ้าเกิดจะงานแก้
ก็ตอนแรกก็กลัวๆอยู่แต่พอได้คุยกับพี่แล้วก็ไม่กลัว
เจ้าหน้าที่ของทางคลินิกนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่กลัว
อืมโอเคแล้วก่อนทำเดี๋ยวเรา ให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับว่าอยากได้ทรงประมาณไหนนะครับแล้ววันนี้มีการเสริมแบบแก้เพิ่มเทคนิครองปลายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรองปลายจะให้พุ่งกว่านี้
อยากให้มีมิติมากขึ้นใช่ไหมครับโอเคแล้วมีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจมองหาที่แก้จมูก
ใช่ค่ะ
ฝากบอกเพื่อนๆนิดนึงครับ
อ๋อสำหรับใครที่สนใจนะคะหนูบีบีขอแนะนำที่ Banana Clinic อะค่ะเดี๋ยวทำเสร็จเราจะมารีวิวให้ดูกันนะว่าจะสวยยังไง
โอเค
รอติดตามค่ะ
ได้จ้างั้นขอบคุณมากนะครับสวัสดีจ้า